หุงพี่น้องเอ้ยตำหมากหุ่งตำหมากหุ่งนี่ อาหารเที่ยงตำหมากหุ่ง
จะบอกว่าให้บอกกระทินถอนก็บอกกิน คนเดียวมา
ใส่เครื่องปรุงมันก่อนพี่น้อง ใส่ปลาแดกแป้งนัวน้ำปลาก็ได้นี่ น้ำตาล ใส่น้ำเลยพี่น้องตะกี้ก็ใส่ นอจะเอก ปลาน้ำปลา ใส่ตอนมาหุ้งพี่น้องเอ้ยหลังหลังจากที่ว่าเขาปรุงแล้วเนาะทุกคนเนาะ ใส่ตอนมาหุ้งบัดนี้ ใส่ลงไป ตำมาหุ้งพี่น้องเอ้ยสูตรสีมือบ่าวขัน นี่ แป้งนัวแป้งนัว ใส่แป้งนัวหรือว่าผงชูรสพี่น้อง ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อย
มันจะพูด โอ้ยขอหายเหมือนกัน ตาย ว่าฉัน
นี่นี่พี่น้องโอ้ย สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วนี่ ตำหมักหุ่งพี่น้องเอ้ย ตำมะละกอ โอ้ยโอ้ยลงไปโอ้ยโอ้ยหนาลงไปพี่น้อง โอ้ยเทดินลงไป
นางแนว
สำเร็จแล้วทุกคน <laughs> ตำหมักหุ่ง ตำหมักหุ่งสูตรสีมือบ่าวขันบ้านนา แซ่บพี่น้อง มามามาทุกคนมากินน้ำกันมา อืม ทักทายสบายดีทักทายสบายดี
พอใช้นะนั่ง
สวยขี้เหลาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำขี้เหลาใส่ลงไปพี่น้อง สวยขี้เหลาพี่น้องสวยขี้เหลา มีหาอยู่หน้าคือเก่าโอ้ นี่ น้ำขี้เหลาสดๆนี่ ให้ปลาแหลลงไปพี่น้องนี่
มันเปื้อนกระเททีมโรด
ปลาแดกปลาแดกพี่น้อง ฮะ
เททีมโรดมันเปื้อนน้ำอยู่ที่
มักพริกมักพริกขัวพี่น้อง อืม โอ้ สัวขี้เรา สัวขี้เราสีมือวาวคานมาหน้าอยู่หน้าอยู่ไห้ อยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องนี่ เครื่องบกครบไปแล้วพี่น้องเอ้ย
มันกาดตอน
นี่พี่น้อง หอมกัน
ซอยลง
ซอยผักหอมลง
มึงได้รู้ว่าอย่างนั้นมันถือ อันนี้
ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อย เต็งนัวลาซาสุด สูตรสีมือบ่าวขัน
เอาเอากระสอบปาดเอากระสอบบ่คาดมันจะได้อีกบ่
อืม
กระสอบเปลี่ยนไม่ไหมเห็นดิ
มันมีเฟ้แย่งแค่นี้
มันมีเพเย่มันมีเพนะ
อืม ใส่ลงไปพี่น้องใส่ลงไปเออ อืม
ไอ้อีพ่นน้องมาเว้ยเรียกเรารอฮะขวางถึง
กระสอบไม่ไหมก็ปาดได้ยี่ดอกเก็บ
น้ำตาล
ต่อ
น้ำตาลพี่น้อง
ยังล่ะ
หาหน่วยสีเหลือง
เด้มีผาแยงอยู่ฮะ
เฮ้ย
กี่เราพี่น้องเอ้ยพี่
เรียกน้ำมีคนเกะ
เต็มสะมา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 ทุกคนมากินน้ำกันเด้อทุกคน
คนงานไปเด็กเรื่อง
มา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 
ไปมามา
มามาพี่น้องอู้คักอีนี่พี่
ป้า
คักอีนี่พี่น้องเอ้ยกี่เรา กี่เรากี่เรามามากินมา
เรา บีบเอา
อืม อืม ผสมแล้ว อืม ครับรสชาติมัน